นะคะ ความกรอบ คุกกี้งากรอบของเปิ้ลนะคะ เป็นงาข้าวโอ๊ตเมล็ดเจียนะคะ ใส่น้ำผึ้งค่ะนะคะ ไม่มีน้ำตาล อบกรอบๆนะคะ แผ่นไม่หนามาก ทำไม่ยากค่ะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เปิ้ลใช้ข้าวโอ๊ตนะคะ เป็นโอ๊ตธรรมดาเลยนะคะ ไม่ได้สุกง่ายหรืออะไรเป็นโอ๊ตปกตินะคะ ตามด้วยงาค่ะ งาเปิ้ลคั่วก่อนแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเมล็ดเจียนะคะ คนให้กระจายตัวดีค่ะ จากนั้นนะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ หยิบมือ คนให้กระจายตัวค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ คนให้ทุกอย่างกระจายตัวนะคะ แป้งข้าวโพดกับเมล็ดเจียเนี่ยเขาจะช่วยให้คุกกี้ติดกันนะคะ ติดกันดี จากนั้นนะคะ ไข่ไก่ค่ะ เปิ้ลตีเป็นไข่เจียวก่อนนะคะ นะ ตีเป็นไข่เจียวแล้วชั่งนะคะคนนะคะ จะใช้ตะกร้อมือใช้พยางได้หมดนะคะ ไม่มีปัญหา จากนั้นค่ะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งใครเหนียวมากเอาไปอุ่นเล็กน้อยนะคะ เขาจะได้หายเหนียวนะคะคนให้เข้ากันค่ะ ให้ทั่วๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เปิ้ลเตรียมถาดอบนะคะ รองแผ่นซิลิโคน พิมพ์ที่เปิ้ลจะใช้นะคะ นี้เป็นพิมพ์ตัดคุกกี้ พิมพ์ตัดเอ่อโคนนะคะ ไปหาอะไรวงๆหรือเป็นพิมพ์แบบอื่นก็ได้นะคะ ตามที่เรามีนะคะ อันนี้หกเซนค่ะ กาแฟแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วกดให้แน่นๆนะคะ ประมาณสองช้อนกาแฟได้แบบนี้นะคะ นะ ประมาณสองช้อน หนานิดนึง วางไม่ต้องห่างกันมากนะคะ ตักประมาณสองช้อนชานะคะนะวงหกเซน หนาบางตามชอบนะคะ ถ้าหนาก็อบนานหน่อย เท่านั้นเองกว่าจะแห้ง เปิ้ลขึ้นรูปหมดแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะคะ นะ ชิ้นละประมาณ สอง ช้อนชา สอง ช้อนกาแฟโดยประมาณนะคะ นะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ สีเข้มๆนิดนึง นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์ อ๋อ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะลาไปก่อนกับกี้งาข้าวโอ๊ตนะคะ คุกกี้ธัญพืชกรอบค่ะ กรอบอร่อยนะคะ ได้สุขภาพค่ะ ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ ความหวานเราใช้จากน้ำผึ้งล้วนๆค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ